สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมนะครับ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้สวยมากๆนะครับ องค์นี้เหมือนพิมพ์เทวดาเลย เหมือนเทวดาเลย มีหู ชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับ
ประมาณ3 ทุ่ม
เดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมนะครับ ลงกล้องให้ชมเนื้อหา
5 ทุ่ม 10 นาทีอาจสิทันเด้
นะครับ เนื้อดินผสมว่านนะครับ เป็นดินกำแพงนะครับ
3 ทุ่ม
พระกุกำแพงเพชรซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ
5 ทุ่ม
องค์นี้สวยจริงๆ สวยงามจริงๆนะครับ ดูทั้งเนื้อหานะครับ คือถ้า เป็นดินผสมว่านก็ออกจะประมาณนี้นะครับ พระเบญจภาคีใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ใครดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ นี่ด้านลงด้านข้างบางองค์ด้านข้างจะมีคีบนะครับคล้ายๆสองขอบแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะคล้ายสองขอบนะครับ เป็นสไตล์ของพิมพ์กลางนะครับ
ถ้าจะปีเตอร์ไปยังมันสิยามมื้อเช้ามันยามเช้า6
อันนี้คือซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ
โมง 10 นาที
พระสวยมากๆส่องเนื้อนี่เนื้อจัดจริงๆนะ เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับมา นี่คือซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ ผมก็จะลงอยู่ในช่องทาง stream คลิปยาวนะครับนี่โอ้โหจับไม่ถนัดนะครับองค์มันเล็กไปหน่อยนะครับ จะให้ดูความชัดเจนนะครับ ให้ดูเนื้อหาที่ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่คือซุ้มกอเนื้อดินผสมว่านนะครับ
ลงหัวลำโพง สถานีกลางบางซื่อ
เราก็จะให้ดูแบบนี้นะครับ นี่ผ้าแห้งๆนะครับผ้าแห้งสนิทเลยนะครับ
หัวลำโพงมันบ่มี
องค์นี้ถ้าใส่เล่นเหงื่อนะครับ ดูความลึกนะครับ
ขึ้นสถานีกลาง
ความลึกนะครับ นี่คือซุ้มกอพิมพ์กลาง พิมพ์กลางนี่กระหนกจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ติดไม่ชัดเจนนะครับ จะติด ไม่ชัดเจนเหมือนพิมพ์เล็กแปลกนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยจะชัดเจน พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ จะชัดเจนสวยงามนะครับ เนี่ยผมจะลงกล้องให้ชมแบบนี้เลยนะครับ
แค่เรา 300 บาท
นี่คือเนื้อหาซุ้มกอนะครับ โอ้โห หลังนี่เป็นธรรมชาติดีจริง ๆ นะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับ หลังแบบนี้นะครับ อยากรู้ราคาอยากเป็นเจ้าของนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่คือเนื้อซุ้มกอนะครับ คนเป็นไม่ต้องพูดมากครับ อยู่ที่ราคานะครับ คนดูเป็นกับคนดูไม่เป็นมันต่างกันครับ
จะมานอนน้ำข่อยกะสิ
คนดูเป็นก็ถามราคาซื้อขายกันนะครับ จบคุณชอบเท่าไหร่คุณว่ามาประมาณนั้นนะครับ ก็จะให้ดูด้านนงด้านข้างนะครับ โอ้โห นี่อย่างนี้ผมชอบแบบนี้นะครับ ชอบแบบนี้นะครับ นี่ถือว่าผ้าสวยมากๆองค์นี้สวยมากๆเอานี้โหถ้าอยู่กับมือใหญ่นะ สวยแบบนี้นะ ต้องว่ากัน7หลักนะครับ นี่ต้องว่ากัน7หลักเลย นี่บอกตรงๆนะครับ ต้องว่ากัน7หลักเลยสวยแบบนี้นะครับ
จะมาค่าปุ๋ยค่านี่เขาไม่เที่ยว
นี่ผมให้ดูเนื้อดินผสมว่านนะครับ ผมให้ดูชัดๆเลยอย่างนี้เลยนะ ดินผสมว่านซุ้มกอพิมพ์กลางครับ ผ้าอย่างนี้สวยแบบนี้นะครับ คุณลองจินตนาการดูว่า ราคาในใจเท่าไหร่นะครับอ่ะ มาดูภาพโดยรวมกันนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายมาหลังไมค์นะครับ สโลแกนผมง่ายๆครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ